ครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นแอป Affinity ที่ผมได้สมัครไว้ก่อนแล้วนะ แต่ผมยังไม่ได้กดรับสมัครใช้ฟรี 7 วัน ผมคาไว้อย่างนั้นจนวันที่ 9 มา ผมก็ลองเข้ามาดู แล้วผมก็เตรียมตัวจะซื้อนะ เพราะไปกลายปีนี้ก็จะแถวๆพฤศจิกาก็จะมีโปรโมชั่น Black Friday ผมเข้ามาดูมามัน 0 ดอลน่ะ 0.00 ดอลผมก็เลยลองกด Buy Now ตอนแรกตกใจไม่ได้ ผมลองกดอีกที ได้เฉย มันค่อนข้างที่จะแบบว่า เราไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้กด Subscribe ของทางเว็บด้วย แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นที่อะไรที่เขาให้มาฟรีนะ พอผมกด get ได้รับปุ๊บ เข้าทางแล้ว ผมเอา Affinity Design อันนี้มาหนึ่ง แล้วผมก็ เอ๊ะ มันมีอีก 2 แอปนี่ อันนี้ผมก็เลยสำรวจข้างในก่อนนะ ผมไม่เคยใช้นะ แต่เป็นแอปที่ควรจะมีติดตัวไว้ ผมเลยเข้าไปในApp Store แล้วก็ Search Affinity Designer แล้วก็จะมี 3 แอป ปกติเขาจะเขียนตรงหน้าบอร์ดไว้เลยนะว่าเขาจะขายแพ็กเกจเท่าไหร่ ตอนแรกมันเป็น 699 3 แอปรวมมันจะประมาณ 1,290 ผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะลดราคาบ้าง เพราะผมเคยเข้าไปศึกษาแล้วดูมาว่ามันจะมีช่วงลดนะ พฤศจิกาเนี่ยแหละที่ผมบอกไป ผมก็เลยรอ มันไม่มีบอกอะ่ะ เพราะมันตัวแอปมันให้เข้าไปสมัครทดลองแล้วก็รอซื้อ เนี่ยผมได้พอลง 3 ตัวนี้เสร็จปุ๊บ สองตัวนี้เสร็จปุ๊บผมก็เลยเข้าไปเลย ลองเข้าไปดูว่ามันจะเหมือนกันไหม แต่ผมเชื่อว่ามันเหมือนกัน ผมก็เลยโหลดมา แล้วมันก็น่าจะเหมือนกันจริงๆ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ แต่จะมีใครเชื่อไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าปัญหาที่ผมเจอ มันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนะ เพราะพอตอนที่ผมสมัครAffinity ผมใช้อีเมล ไม่ใช่อีเมลของ App Store นะ เป็นอีเมลสำรองผม เพราะมันสมัครฟรี 7 วันไง ผมก็เลยสมัครคาไว้ แต่ดันมาช่วงเขาน่าจะแจกฟรีหรือบั๊กก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังหรือเปล่าผมไม่รู้ก็เลยกด get รับไว้ก่อน เพราะว่าปลายปีนี้มันจะลด 50% นะอาจจะลด 50% ไงปัญหาที่ผมเจอก็คือผมเอาอีเมลสำรองไปสมัครแล้วผมอะกลับมาใช้อีเมลหลักจริงๆจะสมัครปัญหาคือสมัครไม่ได้มันคือมันให้สมัครแค่อีเมลเดียวไงแล้วผมเข้าไป search ที่เว็บเขาเลยนะเว็บทางแอปพลิเคชันเขาอะก็คือสมัครผ่านเว็บก็ไม่ได้แล้วก็จะทำใน iPad ผมก็สมัครรหัสช่องทางไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ในคอมผมก็เปิดแล้วก็ไม่ได้ก็น่าจะเป็นบั๊กด้วยแหละเขาก็เลยไม่ให้มีผู้สมัครเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าโหลดผ่านแอปใน App Store นะผมเชื่อว่าน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะลองเอาโทรศัพท์ iPhone พี่ผมลองสมัครดูต่อนะเผื่อจะได้แต่มันสามารถเปลี่ยนอีเมลน่าจะเปลี่ยนอีเมลในตัวแอปพลิเคชันได้นะผมก็น่าจะเปลี่ยนอีเมลเพราะผมจะใช้อีเมลอีกอีเมลนึงอันนี้เป็นอีเมลสำรองไงก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะผมก็จะมาแบ่งปันแอปพลิเคชันแชร์กันช่วยกันใช้กันโอเค